สวัสดีครับวันนี้ดาร์ลี่ก็จะมามอบรอยยิ้มให้กับคุณแม่ทุกคน รับรองว่าคุณแม่จะต้องมีรอยยิ้มขึ้นมาอย่างแน่นอนเลยครับ และนี่ก็คือกระเป๋าแบรนด์เนมไหนมีคู่แม่ลูกคู่ไหน อยากได้กระเป๋าแบรนด์เนมใบนี้ไหมครับทางนี้เลยครับเชิญเลย โอ้ยอยากเอาไปให้คุณแม่ใช่ไหมอยากได้ต้องมีอะไรมาแลกแล้วแหละงั้นภารกิจของเรามาเลยครับ ให้
ป้อนเค้กแม่
คุณลูกและคุณแม่เนี่ยป้อนเค้กให้กันและกัน ทีมงานมาครับมาเลยโอ้โหคุณแม่เชิญเลยครับ
แม่ป้อนก่อนเนาะ
มาพบกับของขวัญชิ้นที่2ของเรากันเลย คู่แม่ลูกคู่ไหนอยากได้ทองคำเส้นนี้ชูมือขึ้นเลยครับวันนี้ต้องมาร่วมทำภารกิจกับเราก่อนภารกิจของเรามาเลยครับนั่นก็คือกินไอติมกับแม่ครับเราจะให้หนุ่มน้อยคนนี้อุ้มคุณแม่ไปซื้อไอติมมากินด้วยกัน อุ้มครับอุ้มเลย โอเคไปเลยมาถึงของขวัญชิ้นที่3กันบ้างกับสมาร์ทโฟนสุดหรูเครื่องนี้จะเป็นของแม่ลูกคู่ไหนมีไหมครับไหนเอ่ยภารกิจของเรามาเลยครับให้น้องไปบอกรักคุณแม่กลางสี่แยกไฟแดงตรงนู้นไหวไหมครับ
ไหวครับ
ผมรักแม่มากนะ ผมรักแม่ที่สุดเลย รักแม่ชมพู่มากนะครับ รักแม่ชมพู่มากๆครับ
และนี่ก็คือของขวัญชิ้นสุดท้ายจากดาร์ลี่เป็นตั๋วเครื่องบินไปกับประเทศญี่ปุ่น 5 วัน 4 คืน โอ้โห ต้องบอกว่าดาร์ลี่เขาจัดหนักจัดเต็มจริงๆ ไหนมีคู่แม่ลูกคู่ไหนมีไหมครับไหนเอ่ยนี่เลยครับเชิญเลย โอ้ยคุณแม่
ไปก็ไป
มาเลย แต่คุณรู้ไหมเอ่ยว่าเราเนี่ยไม่ได้มอบให้ฟรีๆนะ คุณต้องมาพิชิตภารกิจของดาร์ลี่ก่อน ภารกิจมาเลยครับ บวชให้แม่ครับ
นี่พี่พูดจริงหรือล้อเล่นเนี่ย
เอาพูดจริงนี่ครับผมแจกจริงๆก็ต้องให้ทำภารกิจจริงๆ
เอางี้ปีหนึ่งก็มีวันแน่รอบหนึ่งโอเคผมให้แม่สองอย่าง
อ่ะนิมนต์ครับหลวงพ่อ
ก็วันนี้เป็นวันแม่ก็ขอให้แม่สุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็รักแม่มากๆนะ
แม่ก็อุ้มเรามาตั้งแต่เด็กใช่ไหมฮะก็เราก็ไม่มีโอกาสจะได้อุ้มเขาอย่างนี้มากเท่าไหร่นะ
ครับ มองคุณแม่เลยมองคุณแม่เลย
ก็ถือว่าทำให้แล้วกันครับ ก็มีความสุขที่ได้อุ้มแม่บ้างอะไรบ้างอย่างนี้นะฮะ
ผมรักแม่นะ ปกติอาจจะไม่ค่อยได้บอก แต่ต่อไปนี้จะบอกทุกๆวันนะครับ
ก็ วันนี้เป็น วันแม่ครับ ผมก็ไม่ค่อยทำอะไรที่มันดีมากมายก่ายกอง ก็ กวดตอบแทนพระคุณแม่นะครับ
วันแม่ปีนี้ ดาลี่ขอมอบรอยยิ้มให้แม่ทุกคน ด้วยกล่องดาลี่บอกรักแม่รุ่นพิเศษ เพียงเข้าไปที่ Facebook DarlieThailand โพสต์รูปคู่คุณแม่ พร้อมข้อความบอกรักแม่ ติด #DarlieThailand และ #giftformomsmiles ลุ้นรับกล่องดาลี่บอกรักแม่ เป็นของขวัญสุดพิเศษส่งให้ถึงบ้าน คลิกเลยคุณแม่รออยู่